ค่ะต้องบอกว่าโลกของการเงินการลงทุนทุกวันนี้ไม่หยุดนิ่งนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเองการพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อรองรับความต้องการหรือแม้แม้แต่นวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป ถือว่าทุกบริษัทตอนนี้ก็เริ่มเดินหน้ากันแล้วด้วยนะคะอย่างล่าสุดเองค่ะทางด้านของบริษัททรัพย์
ใช่ค่ะ
InnovestX นะคะมีการออกมาเปิดเผยค่ะ ตอนนี้ได้เปิดยุทธศาสตร์ใหม่นะคะ เพื่อขับเคลื่อนอนาคตโลกการเงินการลงทุน และในขณะเดียวกันค่ะยังรวมไปถึงสินทรัพย์ดิจิทัลครบวงจรด้วยนะคะ พร้อมชู InnovestX Super App ครบทุกจักรวาลการลงทุนค่ะ ดรอารักษ์สุธีวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX มีการเปิดเผยนะคะว่าปัจจุบันเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการขับเคลื่อนโลกการเงิน โดยเฉพาะเทคโนโลยีบล็อกเชน ซึ่งเป็นเทคโนโลยีพื้นฐานของสินทรัพย์ดิจิทัล สร้างโอกาสใหม่ๆ ทั้งในอุตสาหกรรมการเงินและการลงทุน ด้วยเหตุนี้ค่ะ บริษัทหลักทรัพย์ InnovestX จำกัด จึงได้ปรับยุทธศาสตร์องค์กรครั้งสำคัญ ภายใต้แนวคิด Future of Finance Reimagine ต่อยอดการให้บริการด้านการลงทุนแบบดั้งเดิม และเตรียมความพร้อมเข้าสู่ธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลครบวงจร มุ่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและระบบนิเวศอุตสาหกรรมการเงินและการลงทุนแห่งอนาคต เพื่อที่จะทำให้การลงทุนและสินทรัพย์ดิจิทัลนั้นเป็นเรื่องง่าย เข้าถึงง่ายด้วยนะคะ ทุกคนเข้าถึงได้ผ่านทั้งเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ สู่จักรวาลแห่งโอกาสทางการเงินการลงทุนได้อย่างเท่าเทียม ตั้งเป้าด้วยค่ะสู่การเป็นผู้นำด้านการลงทุนและสินทรัพย์ดิจิทัลครบวงจรแห่งภูมิภาคอาเซียน พร้อมเปิดตัวแพลตฟอร์ม InnovestX Super App แรกในไทย ที่รวมสินทรัพย์ทุกประเภทไว้ในแอปเดียว เช่นหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ กองทุนตราสารหนี้ และสินทรัพย์ดิจิทัล ครบทุกจักรวาลการลงทุน เพิ่มโอกาสให้คนไทยสามารถเข้าสู่การลงทุนทุกรูปแบบได้ง่ายขึ้น สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน InnovestX ได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ แปด ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ
แอปของเราเนี่ยนอกจากที่จะทำให้เห็นภาพรวมแล้วว่าแต่ละท่านเนี่ยลงทุนในรูปแบบไหนนะครับให้ความรู้ให้ข้อมูลต่างๆ มีการดูผลประกอบการในอดีต การให้ข้อมูล การมีกูรูนะครับมาช่วยเนี่ยเพื่อให้การลงทุนเป็นไปอย่างมีเรียกว่ามีประสิทธิภาพแต่ในขณะเดียวกันเป็นไปอย่างที่มีความรู้ความถูกต้องนะครับไม่ได้เป็นเรื่องของของการเก็งกำไรในลักษณะนั้นเพราะเราเราเชื่อจริงๆว่าการลงทุนเนี่ยจะเป็นตัวที่ต่อยอดให้ทำให้คนไทยเนี่ยเป็นการยกระดับมาตรฐานของความเป็นอยู่ต่างๆได้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่มาช่วยได้ในอนาคตครับแล้วเราก็หวังว่าแอปของเราเนี่ยจะเป็นที่ที่ทำให้คนเข้าถึงได้ง่ายและเข้าถึงได้ครบนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งช่วยสนับสนุนลูกค้าแล้วก็คนไทยของเราด้วยกันครับ
โดยบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX จำกัดนะคะ ตั้งเป้าจำนวนลูกค้าไว้ที่ สี่ถึงห้า ล้านราย และขึ้นเป็นท็อป ไฟว์ นะคะ ธุรกิจด้านการลงทุนและสินทรัพย์ดิจิทัลในอาเซียน พร้อมทะยานสู่ ไอ พี โอ ภายใน สาม ปีด้วยค่ะ
เปิดให้ดาวน์โหลดแอปเพียงไม่นานนะคะ ก็สามารถขึ้นอันดับหนึ่งในหมวดแอปของการลงทุนได้นะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะดูในเรื่องของจักรวาลการลงทุนครอบคลุมทุกสินทรัพย์ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้แล้วค่ะ